เฮ้ย ติดดีจัง อุ้ยโดนเลย โดนปลาอะไรวะ ปลาช่อนนะนู่นกัดอยู่นู่น โดนเลย ช่อนนะ มันที่หายเลยคลองนี้ ก็ดีจัดเต็มครับผม เนี่ยครับ โอเคเลย สุดยอดมากครับตีไกลๆลอก ทศกัณฐ์นะครับโหตีโคตรไกลอ่ะตีโคตรดีปรับง่ายครับบางทีอาจตีสวนลมได้ด้วยถ้าเกิดเราปรับหนืดนะครับก็โอเคเลย โอเคครับรอกราคานี้ก็ใช้งานได้ขนาดนี้ผมว่าสุดยอดแล้วราคาประมาณสัก1,850 บาท เนี่ยครับ โอเคเลย คู่กับคัน ยักษ์ทองนะครับคันยักษ์ทองก็ราคา 1,550 นะครับโอเคชุดเนี้ยคุ้มเลย โอเคครับผมก็ดีจัดเต็ม สุดยอดมากครับ <laughs> รวยเลยวันนี้หลายตัวเนี่ย ขนาดยังไม่ได้ไปตีกบยางเนี่ย <laughs> โอเคครับผมลมแรงเนาะอากาศแบบว่าลมแรงแต่แบบว่าแดดมันออกครับปลาเนี่ย สังเกตปลาหน้าหนาวนะครับถ้าเกิดเราตีเหยื่อใต้น้ำเนี่ยอากาศอย่างเงี้ยเหมาะเลยลมโยกเบาๆนะครับไม่ต้องโยกแรงเนี่ยโยกเงี้ยปลากัดง่ายมากเลย สุดยอดครับผม